สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม พี่โต้ง IndyFarm อีกเช่นเคย ที่เปลี่ยนไปก็คือริ้วรอย อันเหี่ยวย่นและยับยุยี่ วันนี้ก็มาดำนานะครับ โดยรถดำนาแบบเดินตาม ของอิซากิมือสองญี่ปุ่น คราวที่แล้ว ไม่ประสบความสำเร็จในการใช้รถดำนา ครั้งนี้ก็ถือว่า ไปได้อีกระดับหนึ่ง กับการ ใช้รถดำนา ปัญหาที่พบ ใน ครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือ ต้นกล้า นะครับ ต้นกล้า ก็เกือบได้ตามที่คิดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะต้นกล้าเนี่ย ก็คือเพียงแต่ว่ามันสั้นไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็คือนับจากจำนวนวันแล้วเนี่ยมันมันได้มันได้ระยะที่จะเอาลงดำแล้วแต่ว่า อพอมาดูแล้วเนี่ย ความสูงของต้นมัน มันน้อยไปนิดนึงนะฮะ ถ้าจะให้ดีสูงขึ้นอีกสักสักสักสองสามนิ้วจะดีมาก ปัญหาอีกข้อหนึ่งที่ยังแก้ไม่ตกนะฮะ ก็คือการปรับพื้นที่ นะครับ ย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาเอาสเละอีกนะฮะ เละเกินไปนะครับก็ แต่ก็ถือว่าดีกว่าคราวที่แล้วแต่ก็คือก็ยังก็ยังเละอยู่เพราะว่าพอเราย่ำมากเกินไปเนี่ย เอ่อพื้นตรงข้างล่างเนี่ยพอพอดินข้างบนมันเละทีนี้พื้นที่มันแข็งอยู่ข้างล่างที่มันไม่ไม่มันไม่เสมอกันอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะ ชัดเจนขึ้นเพราะว่า เวลารถเราวิ่งไปเนี่ยมันจะกระโดกกระเดกพลิกไปพลิกมา มันก็เลยให้การดำเนี่ย ของหัวดำทั้งสองข้างเนี่ยมันลงไม่เท่ากัน นะนั่นก็เป็นปัญหา คือรอบหน้าต้องแก้ไขให้ได้นะครับ ยังไงก็ต้องแก้ไขให้ได้ แล้วส่วนอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อสภาพของตัวรถ พอดำๆไปผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนต้นกล้ามันไม่ลง ก็เลยเอ่อเลยไปจอดดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ คือลักษณะนะลักษณะของ ของข้าวที่มันลงเนี่ยมันลงแล้วเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เนี่ยฮะ มันลงไปแล้วมันลงไปไปไม่ไม่มันความจริงเนี่ยมันจะต้องระดับของข้าวเนี่ยมันจะต้องลงไปพร้อมๆกันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุด แต่เนี้ยมันจะเริ่มเห็นความต่างไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นเพราะอะไร เห็นอะไรไหม เนี่ยครับ แผ่นพลาสติกตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย มันโก่งขึ้นมา อ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะโค้งขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ย มันทำให้ ข้าวที่ไหลลงไปเนี่ย มันเหมือนก็มันไปค้ำกันอยู่ตรงนี้ ค้ำอยู่อย่างนี้พอนี้พอเวลานั่นปุ๊บ เอ่อมันข้าวตรงนี้มันก็จะกดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยกดอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้มึงก็หมุนไปเถอะเนี่ยตัวสายพานเนี่ยมันก็หมุนไปเถอะ แต่ข้าวไม่ลง มันก็เลยไอตัวเอ่อ ตัวซ่อมตัวเนี้ยที่มันจะต้องจิ้มต้นข้าวลงไปอ่ะ มันก็จิ้มเหมือนก็จิ้มจิ้มรูเก่าอ่ะซ้ำรูเก่ารูเก่าอยู่งั้นมันก็ ไม่สามารถทำให้ ต้นข้าวลงไปได้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเนี่ย ปกติจะต้องเป็นลายคู่นะครับ แถวของข้าวเนี่ยปกติจะต้องเป็นลายคู่ เนี่ยฮะ มันจะต้องเป็นสองแถวไปแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ พอมัน ฟรีนะฮะเนี่ย แถวมันจะหายไป นะฮะ เนี่ย เห็นไหมแถวมันจะหายไป มันจะเป็นแถวเดียวแล้วก็อันนั้นก็หล่นมามั่งมีมั่งไม่มีมั่ง ก็คงต้อง ก็คงต้องแก้ไขที่ตัวรถ นะในในในคราวหน้า ก็คืออันนี้ก็คือจะดำให้มันเสร็จไปนี่แหละ ส่วนที่มันหายไปเราจะซ่อมนะด้วยด้วยมือนะครับ เราก็อาจจะ ถ้าเกิดข้าวตรงนี้มันมันมันหมด เราก็จะ หว่านทำกล้าทิ้งไว้หน่อยหนึ่งเอาไว้ซ่อม นะฮะ ก็คือคงต้องแก้ปัญหาแบบนี้ไปเพราะว่าวันนี้ต้องรีบต้องรีบทำเพราะว่าพรุ่งนี้มีงาน ก็คือเสร็จแล้วแหละมันเสร็จมันเสร็จอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับแต่ถือว่าถ้าเปรียบเออถ้าเปรียบเทียบกับคราวที่แล้วเนี่ย คราวนี้ก็ ถือว่าพัฒนาขึ้นมานิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไร ต้นกล้าเรามีเหลือตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพอเสร็จแล้วดำตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็เราจะเอาเก็บกล้าไว้ เอ่อสำหรับ มาซ่อม นะมาซ่อมในในในคราวหน้าเพราะว่า อาทิตย์หน้าที่ที่จะมาเนี่ยยังไงถ้าข้าวมันฟื้นอยู่แล้ว นะครับ ข้าวมันฟื้นอยู่แล้วยังไงไม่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 มีปัญหาตรงไหนที่มันแหว่งมันหายไป เราก็จะเห็นและเราก็จะเอาไปซ่อมตรงนั้นได้ นะครับ นะเดี๋ยว ดำต่อให้เสร็จครับนะฮะ เดี๋ยวเย็นต้องต้องรีบกลับวันนี้นะครับพรุ่งนี้มีงานด่วนสำคัญด้วย นะฮะ ครับ ก็ เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็ ถามว่า โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแล้วว่ามันมีปัญหานะ แต่พอถึงเวลา น้ำที่มันเริ่มดินที่มันเริ่มหมาดน้ำแล้วเนี่ยมันเริ่มนั่นแล้วเออเราโอเคเลย ก็คืออย่างอย่างที่บอกอะก็คือต้นกล้ามันสั้นไปนิดนึง นะครับแล้วมันมีบางจุดที่มันเป็นเลนเป็นหล่มมากเกินไปมันก็เลยเอ่อไม่โอเคแต่ตรงที่ที่น้ำแทบไม่มีเลยเนี่ย มันปักดำได้สวยเลยแหละ ทีนี้มันขึ้นอยู่ที่เรา เราจะเดินได้ตรงแค่ไหนนะฮะ แล้วก็เริ่ม เที่ยวนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ เอ่อ มีความชำนาญกับไอ้ตัวเนี้ยมากขึ้น ถ้าถามว่าจะให้เป๊ะเลยไหมยังยังฮะแต่ก็คือรู้เทคนิคมาแล้วเทคนิคมันจะต้องทำยังไงยังไงถึงตรงไหนเราจะต้องทำยังไงเราจะเก็บหัวเก็บท้ายยังไง นะฮะ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะฮะ กับการ ใช้รถดำนาแบบเดินตามนะฮะ พอดีมีพี่สาวเขาเดินมาเขาบอกเอาไม่ไม่ได้ทำอย่างคนอื่นเขาเหรอแต่เขามีทำนาโยนกันอะไรกันบอกผมไม่ทำ ผมดูแล้วมันไม่ไม่ไม่โอเคผมก็เลย ทำของผมแบบนี้แหละ ก็คือของผมนี่มันเป็น นาดำแต่ว่าเป็นนาดำที่ใช้รถดำนะเพราะคนดำไม่ไหว เหนื่อยปวดหลัง นะครับ อันจริงๆเนี่ยใช้ ถ้าใช้ใช้เวลาจริงๆเนี่ยประมาณพื้นที่แค่นี้ ไม่ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมงหรอก นะฮะถ้าเราทำดินดีทำพื้นที่ดีแล้วต้นกล้าโอเค ไม่เกินสองชั่วโมง ถ้าไร่หนึ่งนี่น่าจะอยู่นะประมาณนี้สองสองชั่วโมงกว่าไม่เกินนี้ ถ้าเกิดว่าเตรียมพร้อมทุกอย่างนะก็คือมันมันมันได้ อะแต่ของเราพื้นที่มันน้อยมันมีอยู่แค่นี้ไม่ถึงไร่ดี ผืนนาตรงนี้ ก็ งึกงักงักนะฮะมาเจอปัญหาตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยก็โอเคไม่เป็นไรช่างมัน นะครับแล้วมันมีก้าเหลือต้นเอก้าที่ทำไว้เนี่ยผมทำมายี่สิบถาด ที่ผมดูในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าไร่หนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วแต่เราจะทำกอเล็กกอใหญ่ ความถี่เท่าไหร่ ของผมทำมายี่สิบถาดเนื้อที่ไม่ถึงไม่ถึงไร่ ก็หมดไปแค่สิบสอง สิบสองถาดนะเหลือไว้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ซ่อมเอาไว้ซ่อมเพราะว่ามันจะต้องมีผมดูแล้วมันต้องมีซ่อมอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าไอ้ตรงที่มันเป็นเลน แล้ว มัน ปักลงไปแล้วมันหายมันจมลงไปนะน่าจะตาย แล้วไอ้ตรงที่ช่วงที่ที่ ที่ซ่อมคีบข้าวลงไปดำนะ ช่วงที่มันติดตรงนั้นเนี่ยนั้นที่หายอีกก็หลายแถว แต่ก็คือเหลือ เหลือเฟือครับ ก็เอาปล่อยไว้ใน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 นานี่แหละ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาก็ค่อยมาซ่อม นะครับ พอใจครับเที่ยวนี้พอใจนั่งดูอยู่โอเคเลย ก็ วันนี้ก็คงแค่นี้แหละพอแล้วไม่ไหว ร้อน นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วย นะครับสำหรับวันนี้ผมพี่โต้ง IndyFarm สวัสดีครับ